โอ้
อ้าว
เอาละไม่รีบบินดีกว่า
โอเคครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุบุตุบิ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทอยบ๊ายบายบีบ๊ายบาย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 ครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปละ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ ไอ้เหี้ยมาไม่ทัน
ไปแล้วเบส
เย็บ
หึ
เย็บ
ยิบคือ
เย็บอะเย็บเย็บอะ
อะไร
เย็บเย็บเย็บอ่ะมันเย็บอะที่มันแปลว่าใช่อะ
เออมัน มันเป็นสแลงฮะมันเป็นสแลง
อ๋อ
ใช่
ตายแล้ว
เออคล้ายๆ see you ก็เป็น see ya
ใช่ซียาแปล ว่า
yeah see ya bro
โอเค yes bro
เอ get the fuck out of here man
<laughs> ไปละซียาบ๊ายบาย
เจอกัน
เฮ้ย พี่แจ็ค
ครับ
พี่แจ็ค
หืม
มาจูนเองเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวลูกพี่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอส่งผมอะ
ได้ เดี๋ยว นั่งซบกันด้วย
ต่อไปก็คุณทอยแล้วแหละ
อืม แมว คุณแมวเพิ่งตื่นนะสิมันไม่
อยู่ในทุกช่วงเวลา อยู่ในทุกคราที่เธอเหงาใจ อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ ทุกยามเมื่อเธอหวั่นไหว ไม่เคยจะไปไหนไกลเกินเอื้อมมือ อยู่ในทุกวันเดิมๆไม่เคยได้เพิ่มเติมอะไรไปกว่านี้ แค่ ได้อยู่คอยมอบความรู้สึกดี ได้เท่านี้ ไม่เป็นไร เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะกี่แผลที่เธอเจอ ฉันจะเยียวยาให้หาย แม้จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกัน แค่ได้ดูแลตอนเธอเหงา ซบลงตรงนี้ข้างข้างฉัน และเธอไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ถ้าเธอเองยืนไม่ไหวหลับลงตรงนี้ฉันจะไม่จากไปไหนไกล ขอแค่เธอหายดี
สุดยอด
ทอยร้องเพลงเพราะเกิน
อยากจะดีดกีตาร์ แต่ปะป๊านอนอยู่ พี่แจ็คสักหนึ่งท่อนไหม
ไม่ได้เล่นนะ พี่ลองพี่ยังตกรอบเลยไม่ได้ดูคลิปอ่ะ
อืม เฮ้ยพี่ พี่มันสายเดียวกับผมอยู่แล้ว
<laughs>
นานแล้วตั้งแต่วันที่เธอไม่อยู่ แต่ไม่รู้ จะผ่านมันไปเมื่อไร จะไม่ต้องเจ็บซ้ำๆกับความทรงจำที่เธอเคยทำและทิ้งไว้ อยากจะลบลืมบางคนแต่ดูเหมือนมันวนๆรำไป รู้แล้ว ว่าควรจะลืมเสียที ก็แค่ นี้ แต่มันก็ทำยากไป ต้องอยู่กับภาพหวานๆที่ตามรังควานให้ทรมานและโหดร้าย อยากจะลบลืมบางคนแต่ดูเหมือนมันวนๆโอ้โห ไม่ไปไหน น้ำตาไม่เคยหยุดไหล เพราะใจไม่เคยหยุดรักแต่ยังทำร้ายตัวเองซ้ำซากเจ็บปวดไม่มีจุดหมายหายใจไม่เคยหลุดพ้น จดจำแค่คนบางคนที่ทิ้งไป เวลาไม่เคยคอยใครแต่ไม่รู้ทำไมหัวใจยังคอยเธอ
ว่าไงน้องหนาวเด็กดื้อ
อืม
ไปแล้วฮะ
เจ๊กี้
นอนแล้วเหรอ
ทำอะไรเหรอ
ใช่ฮะเจอกันฮะ
เปล่าอยู่ร้านเกม
นอนทำไมวัยรุ่นอเมริกา
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
ผมไปละไปดูหนังเกาหลีก่อน
เอาไปดูด้วยดีกว่า
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
ดูวะ
ไว้เจอกันหา
มา
เจอกันครับทุกคน
จะแชร์เหรอ
เจอกันค่ะ
อ่าได้เดี๋ยวแชร์
แต่ทอแต่ทอยยังอยู่นะ
สองคนนี้นี่จะซบกัน
แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ
ยันเช้าเลยไหมครับ
แล้วไงอ่ะ
อะไรของ อะไรของเธอดีหนาว
โอ้ย
แล้วไงอ่ะ
ฮะ
หนาวไปเปลี่ยนเฮ้ย
หลุดนะหลุดนะ
ฟอร์จูน
ครับ
พี่ไม่มีแฟนเลยอย่ามาทำอย่างนี้ใส่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบิลลี่ไง
อะไร
เอาเหรอ
เธอ
<laughs>
เขาออกไปแล้วเขาไม่ใช่แฟนพี่
เธอต้องแต่งตัวเป็นอ่า
ก็รอเขา
เอ้
เป็น
เข้ามา
ยไม่ได
โบราณโบราณหน่อย้นะ
พี่หลายคนจัด
ทำไมอ่ะ
เคสบิลลี่
ไม่
เราจะทำแก๊ง
ดูอย่างน้องดิ
ซินดี้เป็นไง
ค้างคาวผี
มันก็ดูอย่างน้องดิ
โอ้ย
รอเลือกได้
มีแค่คนนี้คนเดียวนะ
เอเปกดีกว่าวะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ตบจัด
น่าเบื่อ
อ้าว กลับมาเล่นเหรอ
หึ
ฝากดูแล
อ๋อ
อ่า
ฟอร์จูนน้องผมนะครับ
ใช่เหรอ
เนี่ยเอา
ใช่ไม่ใช่เหรอ
เอาเอาฟอร์จูนออกที
คนชื่ออะไรเหรอ
อ้าวแล้วไหนบอกไป
เอเปกในโทรศัพท์
อ๋อโอ้
ชื่อเกียวซ่าน่ะ
มันมีด้วยเหรอเอฟเฟกต์ในโทรศัพท์มั่วเปล่า
<laughs> ไม่มีไงล่ะ
เกียวซ่า
ใช่
ตกใจหมด
ชื่อน่ากินจ้างฟอร์จูนกินไหม
<laughs>
ไม่ไปแล้วเปลี่ยนใจ
ไม่น้องเพิ่งเอ่อคุยคุยกันนะ
อ้าวสรุปมาหรือไม่มาเอาไม่ได้เล่นในโทรศัพท์ด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเคพี่
อยู่
เหรอ
ไม่กลัวละ
ใช่
นี่ถึงกับไปเติม
คุยคุยกันไปพี่
เหรอ
ไปเติมมาเล่นด้วยเลย
ไป
พี่บินแล้วนะ
เหรอเนี่ยคิดถึงหรือเปล่า
เรื่อยๆนะพี่ผมไม่รีบ
เอ่อเติม
ฮะ
คิดถึงเหรอ
แค่สองชั่วโมง
คุยไปเรื่อยๆอะผมไม่รีบ
ไม่ใช่อ่ะ เบื่อ
เออ
ไม่อยากอยู่ห้อง
เพลงนี้ผมขอมอบให้
รอเช้าก่อน
อ้าว
ต้องโอน
เพลงนี้ผมขอมอบให้
อ้าว พี่เจคไปไหนอ่ะ
อ้าว เจ๊กไปแล้ว
เตียงบินว่ะ หาหนังเกาหลีดูก่อน
ฮะ
เหลือเหลือกันแค่นี้
หาหนังเกาหลีดูก่อน
แหมตอนสาวร้องเพลงนี้คนอย่างเยอะตอนทอยร้องไม่เห็นมีใครอยู่เลยแม่งเอ้ย
ขอไม่เพลงเศร้าอะ
ทอยร้องเพลงเพราะมาก
ไม่พอเท่าฟอร์จูนหรอกฟอร์จูนต้องร้องให้ฟังแล้วล่ะจริงอะ
เธอ
หืม
อย่าร้องนะ
จัดดิ เอา <laughs> นึกว่าจะให้ต่อนึกว่าจะให้จัด
เออ สวย สวยสวย
โถเอ้ย
เนี่ยแหละที่ผมชอบ
เขาฟังทอยดีกว่า
นะ
รู้แต่ทำไม่รู้ รู้แต่ทำเฉยๆอยู่เจ็บก็ รอดู จะปิดได้นานแค่ไหนโอ้โห แล้วบอกเขาบ้างไหม ว่ายังนอนข้างๆใครจบแล้วค่อยไป ไม่ใช่เนียนไปคบซ้อนๆกันรักเขาอย่างนั้นฉันเข้าใจ ฉันแค่สงสัยว่าคนที่ไม่ได้โสดเขาโกหกยังไง ตอนที่เธอและเขาอยู่ด้วยกันเธอจะพูดถึงฉันกันว่าไงฉันมาจีบงั้นใช่ไหม แล้วทำหน้ารำคาญหรือบอกเป็นแฟนกันไม่ถึงปีแต่ตอนนี้กำลังจะเลิกกันแล้วค่อยจบ ด้วยคำนั้นคำว่าไม่ต้องสนใจมันฉันรักเธอ เริ่มเปลี่ยนแปลงช้าๆทั้งท่าทางและสายตาคนรักกันมา ความเย็นชามันฟ้องทั้งหัวใจ เขาเอะใจบ้างไหม หรือว่าเขาก็รับได้หากเขาเต็มใจ ก็พามาคุยกับฉันพร้อมๆกันรักเขาอย่างนั้นฉันก็เข้าใจ ฉันแค่สงสัยว่าคนที่ไม่ได้โสดเขาโกหกยังไง ตอนที่เธอและเขาอยู่ด้วยกันเธอจะพูดถึงฉันกันว่าไงฉันมาจีบงั้นใช่ไหม แล้วทำหน้ารำคาญหรือบอกเป็นแฟนกันไม่ถึงปีแต่ตอนนี้กำลังจะเลิกกันแล้วค่อยจบด้วยคำนั้นคำว่าไม่ต้องสนใจมันฉันรักเธอ เธอจับมือเขาทุกวัน เธออยู่ตรงนั้นกับเขาและฉันอยู่ตรงนั้น ตอนที่เธอและเขาอยู่ด้วยกันเธอจะพูดถึงฉันกันว่าไงฉันมาจีบงั้นใช่ไหม แล้วทำหน้ารำคาญหรือบอกเป็นแฟนกันไม่ถึงปีแต่ตอนนี้กำลังจะเลิกกันแล้วค่อยจบ ด้วยคำนั้นคำว่าไม่ต้องสนใจมัน เธอจะพูดถึงฉันกันเช่นไรฉันมันเลวฉันใจร้ายเธอต้องทรมานหรือบอกเป็นคนดีที่รักเธอแต่ไม่ตรงใจเธอที่ต้องการแล้วค่อยจบ ด้วยคำนั้นคำว่าไม่ต้องสนใจมันฉันรักเธอ เหมือนเธอเหมือนเธอ
สรุปว่าเหมือนหรือไม่เหมือน
เหมือนเธอลืมว่าคนนั้นคนที่เธอใช้คำว่ามันนั้นแฟนเธอ งงงงเมื่อกี้โทษทีโทษทีหลงหลง
เย้
<laughs> จบไม่สวยเลยแม่งเอ้ย ลืมลืมโทษทีโทษทีโทษที
เพราะแล้ว
จะจบสวยๆอยู่แล้วเมื่อกี้เออ
หลับแล้วปะเนี่ยฟอร์จูน
ฟอร์จูนมันดูดูหนังโป๊เปล่า
เฮ้ย
ยัง
ฟอร์จูน
ใช่หรือเปล่า
ยัง
จะหลับแล้ว
อืม
จะหลับแล้ว
ฟอร์จูนฟอร์จูนแอบควักโทรศัพท์ดูหนังโป๊เปล่า
ใคร อะไรพี่อะเปล่าพี่พูดอะฮะ
ฟอร์จูนอะพูดอะเอ้ยไม่ใช่พี่พูดแต่ฟอร์จูนอะทำ
อ่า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  แค่อยู่อะเขาก็มีความสุขแล้วพี่
ใช่ครับเปล่านี่ไม่นอนกันเหรอเนี่ยวัยรุ่นอเมริกาเปล่าเราอะหึอยู่ต่างประเทศกันหรือเปล่า
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
เมก เมก เมกะบางนาเด
พี่อยู่อเมริกาพี่ก็เลยแบบ
โอ้
มานอนดึกอะที่ไม่นอนดึกนะตอนนี้
ชัยภูมิอ่ะพี่อะ
ตอนนี้พี่เช้าอยู่ชัยภูมิที่ไหนมั่ว
จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหม ไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม ตักของฉันที่เธอคุ้น ที่เคยหนุนเมื่อก่อน วันนี้ก็ไม่มีใครได้นอน ก็ยังเก็บไว้ รอเธอเสมอ ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหม ไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม โอ้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม เล่นผิดด้วยมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เอ้ย อาจจะมีเสียงออดแอดออดแอดหน่อยนะ พอดีว่าเก้าอี้มันถูกับกีตาร์ น้องหนาวทำอะไรครับ
อ่ามันจะลบไงวะเนี่ย
น้องหนาวเอเปกกระเป๋า
ลบไงวะเนี่ย
ไม่เข้ากำลังเข้าแฟร์
เอ้ยดูนี่หน่อยดี
ให้ไปรับเปล่า
อืมก็วอร์โซนอ่ะ
เดี๋ยวไปรับ ไปรับแม่สาวน้อยที่วอร์โซนก่อนเขากลับมาละ
จ้ะ
โอเคโอเค
เป็นไง มันหวานกันจริงคู่เนี้ย
แม่สาวหนาว
ใช่หรอเจ๊กใช่หรอ
ใช่เหรอเจ๊
ชงเก่งนะเราอ่ะ
เราเองครับว่าเจ๊
ก็คือแบบว่านะ
ไปหาเราต้องหนีด้วยอ่ะ
คืออะไรเนาะเออเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรกันเนาะ
แล้ว Discord มันลบไงวะมัน Discord มันลบไงวะ
ชิบหายแล้วบีบีเจเอ้ยทักไปกวนบ้างดีกว่าเจ๊ก <laughs> อยากมีประเด็นจุง ในขอลบแชทยังไง
Discord อะไรนะ
ลบแชทยังไง
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ลบแชทอะไร
ลบแชทที่แบบคุยอ่ะ
เอาแชทยังไงวะบิลลี่แม่งแบบบีบีจ๋าบีขาบีอะไรโอ้กูแตกกูแตกเลย อ๋อลบลบนี่ลบตรงนี้ออก
ลบแชทในในเกมในไหน
แล้วยังไงอ่ะ อ่ะในดิสอ่ะดีซีอ่ะ
ทำไม
แล้วยังไงอ่ะ
ก็ลบไง
อันนี้ลบแล้วลบแล้วลบแล้ว
โอ้ สอนหน่อย
เธอจะลบใครลบเราเหรอ
เปล่าแล้วเธอทำไมอ่ะ
ไม่ไม่แค่นี้ แค่กดกากบาทออกไปเขาก็ไม่เห็น
จริงเหรอ
เผื่อมันพลาดเวลาเราเปิดคอมมาแล้วมัน Discord มันจะเด้งใช่ไหม
อ๋อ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 แล้ว
เวลาเปิดคอม Discord มันจะเด้ง
แล้วถ้าสมมติว่าเขาไปที่
แล้วเมียมาเห็นพอดีวีจ๋า
อืม
หัวแตก
เออบี
วีจะ
อะไรของ บิลลี่เอาบิลลี่ออกไปจากชีวิตกูที
<laughs>
ใช่อะเปล่าใช่อะเปล่าใช่อะเปล่าเราอะใช่อะเปล่า
ทำไมอ่ะบิลลี่เขาก็ เราไปล้างบิลลี่ไว้หรือเปล่า
ไม่ล้าง ไม่มีล้างหรอกระดับเจ๊เนี่ย
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่แต่ถ่ายให้เจ๊ยังทักไปบอกว่า
ไม่เหมือนคนแถวนี้หรอก
ให้จีบให้หน่อยให้คนอื่นจีบให้หน่อย
พูดอยู่นั่นแหละ พูดอยู่นั่นแหละเขาร้องเพลงให้พูดเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนพูดอยู่นั่นแหละ
เจ๊ไม่มีตอแหลครับเจ๊ไม่มีตอแหลครับ
พูดจังเลยนะอี story นั้นน่ะพูดจังกลัวชาวบ้านเขาไม่รู้มั้ง
เอาว่าเขาถามอะ
จะเอาเราจะพูดทั้งปีเลยไหม
อ่ะเขาถามก็ต้องเล่าให้ฟังสิ
อ่ะแล้วมันพูดไม่ได้เหรอไม่อยากเล่าอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไม่อยากเล่าก็ไม่พูดแล้วครับ
เออก็ถามนี่ไงว่าพูดมันไม่พูดไม่ได้เหรอเป็นไรอ่ะ
ได้ข่าวได้ข่าวขอโทษที
เออ เออเรื่องนี้คงจะต้องแบบพูดทั้งปีอ่ะมีเรื่องให้พูด
เออไม่พูดแล้ว
ถามร้อยคนก็พูดร้อยคนนี้เหรอ ฮะ
มันไม่ถามแล้วแหละดูแล้วน่าจะรู้กันทั้งประเทศแล้วตอนเนี้ย <laughs> มาดิ
แบบนึงนี้
นึกว่าอยู่นี่แล้ว
หลังเขา
เงียบไปแล้วจะมาทักมาล่วงเกินเกินไปไหม
ใจเย็นใจเย็น
ทักมาล่วงเกิน
ผู้หญิงไม่เป็น
บิลลี่อายุ
เจ๊ด่าไม่เป็น
บิลลี่อายุสิบหกเอง เจ๊กนี่กินเด็กกันแน่เราอะ
โอ้ตายแล้ว
จริงอ่ะ
เจ๊ก
Oh my god
เจ๊กกินเด็กนะเราอะ <laughs> เจ๊กอายุสิบหกเอง
เอาตอนแรกทอยก็จะกินเด็กไม่ใช่หรอ
เพิ่งอยู่มสี่
นั่นครับ
ทอยก็จะกินเด็กไม่ใช่หรอ
กินเด็กอะไรบ้าวะ ไอ้มัว
เอาไม่ใช่หรอ
มัว
เอา ใช่ไม่ใช่หรอเห็นกินใจเหลือเกิน
อะไรกินใจอะไรวะ
สตอรี่กินใจเหลือเกินพอร้องเพลงให้ก็โอ้โหแทบจะลงไปชัก
ลองเพลงให้แทบจะลงไปชัก
อยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วแต่งควันคันนี้เป็นสีดำแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เรางงมากว่าร้องเพลงแล้วสะกดคนดูเป็นยังไงเราไม่เคยเข้าถึง ทำไมโอเวอร์กันจังวะดูในคลิปไม่เห็นได้ยินเสียงบิลลี่สักกะแอะ
หึงเหรอหึงเหรอ
เปล่าเราแค่งงไงเราอยากรู้อ่ะ
หึงเขาเปล่าพูดตรงๆก็ได้นะจริงๆแล้ว
เปล่าเปล่าอันนี้จริงๆพูดเรื่องจริงเลยเอาลองไปฟังในคลิปดิได้ยินเสียงบิลลี่ปะ เราไม่ได้ยิน
ได้ยินมันได้ยินเบาๆไม่ใช่เหรอ
เราไม่ได้ยินเลยนะเออมันแค่นั้นน่ะเราเรางงไงว่าทำไมพูดจาอะไรกันเว่อร์ว่างง
ใครอ่ะ
แล้วเธอเมื่อไหร่จะเข้ามา
แป๊บนึงรอโหลดอยู่จ้ารีบบอกรีบรีบก็ไปก่อนเลย
คอมช้าจัง แย่แย่
เออเลิกเลิกเลิกกันได้แล้วสองคนอะเลิกกันแล้ว
เปล่าเราเข้าช้าเองอ่ะ รอรออยู่เหรอรออยู่เหรอรอให้เลิกอยู่แล้ว
ไปเดี๋ยวทอยมาคบกับเบลลี่นะ
เออเอาเลย
เอาเฮ้ยไม่เอา
แต่ story นี้คนรอดูเยอะ
เยอะแล้วไงอะ
อ่ะใช่เหรอใช่เหรอ
โอเคโอเค เดี๋ยวเจ๊กไปเดินชิชิกันหนาวหน้าโรงพยาบาล
เออใช่อ่ะ เรายังมีเบอร์เยอะแยะเลยเจ๊ก
ธรรมดา
ก็เราอยู่เฉยๆก็ขอแล้ว <laughs> ฟอร์จูนแบบไปยกมือไหว้ขอโทษ
ขอโทษเลย
ดูดูในรูปดิ
ปัจจุบันยังจีบสาวอยู่ไม่เลิกเลย
เออดูในรูปดิ
ขี่รถจนน้ำมันหมดแล้ว ตอนนี้กินข้าวไม่หมดอีกแล้วเนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืน
คิดให้มันหมดเถอะจริง
กินทีละคำสองคำอยู่นั่นแหละ
ๆเฮ้ย
นี่ลองอ่านลองอ่าน อ่านในห้องรูปภาพ เห็นปะ
ไหนว่าห้องรูปภาพ
ทำไมมันหนังจังวะ
เป็นไง เป็นไงชงให้เพื่อนเป็นไง โอ้โห จริงจริงอ่ะ
จริงๆหรือรู้ว่า ศัพท์นี้
หืม
อะไรกันครับเนี่ย
คืออะไรวะ
โยนกันไปโยนกันมาสงสารบิลลี่อ่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะทอยไปคบกับบิลลี่ดี
เจ๊จะโอนผู้หญิงไปให้คนอื่น
ไม่เอา
ไม่เจ๊ไม่ได้ตอบตกลง แล้วแค่แบบ อยู่ในคลับด้วยกันคุยกัน
อืม
เจ๊เป็นพี่เลี้ยงพ่อเขาให้เจ๊เป็นพี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงให้ในระยะเวลาเจ็ดวัน
<laughs> เป็นพี่เลี้ยงให้
ใช่ แล้วในประชุมเจ๊ก็บอกคุณโทบิเป็นพี่เลี้ยงได้ไหมนางก็ยืนบื้อใหญ่เลย
แต่วันนี้เขาเล่นดึกนะ
<laughs>
ดึกจัดเลยทอยไม่เคยเห็นเล่นดึก
ใช่
แต่เขาอยู่กับเจ๊กไง
ขนาดนี้มาก่อน
อาคอยคอยดูด้วยเหรอ
ไม่ไม่เคยเห็นเขาอยู่ในประเทศเดือดนาน
เออ
อ๋อ
ขนาดนี้
ธรรมดาแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้า
ทอยติดตามอยู่ทอยติดตามอยู่
เออทอยเอฟซีใครๆก็รู้
YouTube เขาพูดตามสองร้อย
ทำมาเป็นพูด
อะไรนะ
YouTube เขาพูดตามสองร้อย
ดูยันยูทูบ อ่ะเจ๊กดูเอาดูเอาเจ๊ก
เอ
ใช่เหรอ
เออไม่เลิกไม่ได้แล้วมั้งจังหวะเนี้ย
้ย พี่เวน
อะไรอะเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลยนะ
ทำไมมาทำไมมาเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
ฮะ
ฮะฮะ
ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
เอาดิเจ๊เอาดิเจ๊มันนอกใจเจ๊อะ
อะไรเหรอ
ไอฟอร์จูนนอกใจเจ๊
เอาเอา
ออกมาทำไมมันก็ขี่สิ
ออกมาทำไมมันก็ขี่สิ
เชี่ยอะไรกันครับนี่
<laughs>
ไปเป็นไอ้เบิ้มยูซาเวจดีกว่าไป
โจ๊กโจ๊ก <laughs>
ไปเป็นไอ้เบิ้มยูซาเวจอะ
ขี่ได้ไหมน่ะ
ขี่ได้
<laughs>
เบิ้มเบิ้ม
เบิ่ม อยู่นู่นไม่มีเอ้า
โอ้
เกี๊ยวเกี๊ยวยังคบกับคน
คนแบบนี้
แม่งปลาหิมะได้แม่งมัน
แบบนี้เหรอเกี๊ยว
ฟอร์จูนไม่ยอมปล่อยเลย
กดออกเลยเกียวกดเอฟเก้า
กดออกเลยเกี๊ยวกด เอฟเก้า
ขี่
เฮ้ย
ขี่หลัง
หลัง
อ้าว
ไปไปพาตัวแล้วพาตัวเร็วขึ้นขึ้นขึ้น
ไปไปพาตัวแล้วพาตัวเร็วขึ้นขึ้นขึ้น
อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์จะร่วง ฟอร์จูนเด็กขี้งอนนะเปล่า
เออเดี๋ยวขับรถหนี
พอพอจุนเลยกระเช้านะหรือเปล่า
จุนเลยกระเช้านะหรือเปล่า
ขับรถหนีเฉย
<laughs> งอนงอนงอน
เฮ้ยเรื่องนี้มาแล้วหนาวเรื่องนี้มาแล้วสวีทโฮม
อะไรหรอ
สวีทโฮมของ Netflix อะ
เนี่ยไม่ได้ไปดูเลยอ่ะ ว่าว่าจะดูแบ็คพิงก็ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
เป็นปีศาจปีศาจ